การปิดด่านชายแดนไทย-กัมพูชา ยุทธศาสตร์ที่ไม่ควรมองข้าม เรื่องชายแดนไทย-กัมพูชาอาจเป็นเรื่องที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงแค่ปัญหาหญิงเล็กน้อยแต่ความจริงแล้วมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลโทอดุลย์บุญธรรมเจริญได้แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถปิดด่านชายแดนไทย-กัมพูชาเพื่อลดการสนับสนุนทางการเงินให้กับกองทัพกัมพูชาได้ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภาพลโทอดุลได้ชี้แจงถึงความท้าทายเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนโดยกล่าวถึงประสบการณ์โดยตรงของเขาตั้งแต่เป็นผู้บังคับหน่วยจนถึงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองและระบุว่าเขาเคยมีส่วนร่วมในการปะทะกับกองทัพกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งทำให้เขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในบริบทปัญหาระหว่างสองประเทศ ปัญหาชายแดนต้องแก้ที่หลายมิติ เขายอมรับว่าปัญหาความมั่นคงในชายแดนไม่ได้สามารถแก้ไขได้ด้วยกำลังทหารเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีหลายมิติที่ต้องได้รับการพิจารณาตัวอย่างแรกคือการทูตระหว่างประเทศซึ่งไทยจะต้องมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและอีกหนึ่งมิติสำคัญคือการสื่อสารในยุคโซเชียลมีเดียที่ประเทศคู่ความขัดแย้งสามารถใช้สื่อเพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนซึ่งสร้างความเข้าใจผิดและสถานการณ์ที่กระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งได้ อาหารไม่ใช่สัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ พลโทอดุลยังได้ตอบสนองต่อข้อร้องเรียนเกี่ยวกับสภาพการกินอยู่ของทหาร โดยยกตัวอย่างกรณีหนึ่งที่มีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่าทหารไทยในชายแดนต้องอยู่ในสภาพที่ยากลำบากโดยไม่ได้รับอาหารที่ดีเพียงพอเขาได้ชี้แจงว่าในสถานการณ์เช่นนี้ความภาคภูมิใจไม่อยู่ที่รสชาติของอาหารแต่คือการที่เราปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างแข็งขัน การปิดด่านยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยังได้ระบุว่าการปิดด่านชายแดนเป็นวิธีการที่สามารถกดดันกัมพูชาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องบ่อนการพนันซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักสำหรับกองทัพกัมพูชาการที่ไม่มีบ่อนให้บริการจะส่งผลให้มีการขาดแคลนทั้งอาหารและเงินซึ่งจะทำให้สถานการณ์อาจเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับไทย การสนับสนุนจากประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ เขาขอเรียกร้องให้คนไทยช่วยกันอุดหนุนสินค้าของไทยในขณะที่ประชาชนในพื้นที่กำลังประสบปัญหาพร้อมทั้งขอให้เข้าใจถึงความอดทนของกองทัพไทยด้วย เพราะการต่อสู้ไม่ใช่เพียงเรื่องของอาวุธเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอธิปไตยและชีวิตของประชาชน จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าการปิดด่านชายแดนไทย-กัมพูชาจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้หรือไม่คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการที่ต้องมีความอดทนในการปกป้องอธิปไตยร่วมแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย